จัดเจนไปเล่นบุญไปน้องปัดเป็ดกบไรใบโหระพาไปน้องเออสุกแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยไปน้องวัดดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศเหมือนเดิมไปน้องมาเลยวัตถุดิบบ่าวทิศเกลือให้ลาไปน้องกบลาไปน้องอ่ะจำจำลาไปน้องทุดรอยลาจัดเจนไปเล่นบุญลาไปน้อง ผัดเป็ดกบไปน้องนี่วัตถุดิบกับเปรียบรอมแล้วใส่พริกรสกันไปน้องได้ดีปรีกัน เนี่ยมาที่ตั้งตาแล้วไปน้องได้น้ำมันแล้ว เอาได้ว่าเตรียมไปเลย ผัดเป็ดกบจากตาลาวไปน้องหัวกำกำ อ่า ลงไปเนี่ยลงไปแล้ว ไม่ได้เลยอ่ะ ใส่ใบโหระพาไปน้องอ่ะ อืม ไล่เครื่องได้กันเลยไปน้อง ไม่ต้องจ่าเลยไปน้อง ย้อนย้อนมันนะน้อยย้อนแกนน้อย อ่า เดี๋ยวปัดไอ้เหลืองนั้นนักเดียวไปน้องไอ้เหลืองอ้อมนักเดียวไปน้องไอ้เหลืองอ้อมนักเดียวลงมาได้ครบเดียว เอาไปน้องอย่างอ้อมเลยจ้ะเราได้ วัตถุดิบไปเลยไปน้องได้ครบไปเลย อ่าไอ้ร้อยลาวไปน้อง <coughs> โรยนัดลาวไปน้องวัวกำกำเมนูนี้ผัดเป็ดกบไปน้อง กบบอกที่จะไม่ร่างบอกไปน้องมันอย่ามันเยี่ยวเดียวกบเราเราจะร่างอะไรไปนี่ มันไม่ทดจะไปน้องแต่ว่าเราจะร่างเองมันนกมันจะไม่ทดจะไปน้อง อ่าจะหยดน้ำน้อยๆไปน้อง หยดน้ำน้อยๆไปน้อง อ่าเดี๋ยวก็มาเล่ไปน้องเดี๋ยวก็มา มาเล่สักเดียวให้กบทุกสักเดียวไปน้อง ใส่น้ำน้อยๆ พี่น้องขั้นตอนต่อไปเรามาใส่พริกให้ทุกๆกันเลยไปน้อง อ่ะ อ่าใส่พริกก่อนให้ทุกๆ อืมโรยเลยไปน้องปัดไอ้พริกทุกๆกันไปน้องแต่ใบโหระพาเราได้ล่างเปลือนไปน้อง เอาเดี๋ยวสักเดียวเราไปน้องให้พริกทุกๆเดี๋ยวก็มาใส่เครื่องปรุงแล้ว เอาไปน้องเอาขั้นตอนต่อไปเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยไปน้อง อ่ะ น้ำตาลแป้งหวานเกลือเหมือนเดิมไปน้องอืม หอยนัดไปน้องเออจัดเจนไปเล่นบุญไปน้อง มาตามไปน้องปัดเป็ดกบบรรวทิตร่วมกำ รสดีไปน้อง อ่ะได้เร่ง เกลือสักนิดไปน้อง อ่ะได้แรงไปน้องเออ อืม ไว้ข้าวเอาไปปรุงไอ้ปรุงรักเดียวไปน้องไอ้ทุกคนไอ้ทุกไอ้ดีก่อนไปน้องทุกเลยแต่ว่าไอ้ทุกไอ้ดีไอ้หนาแม่งเป๊กๆเลยปัดๆนั่นไปน้อง ขั้นตอนสุดท้ายไปน้องเดี๋ยวก็มาโรยใบโหระพาเลยไปน้อง ไอ้แล้วก็โรยเติบไปน้องเดี๋ยวอืมแล้วก็โรยเติบไปน้อง ไอ้ โรยเติบไปน้องเออ เอา จัดเจนไปเล่นบุญพี่น้อง ผัดเป็ดกบใส่ใบโหระพาพี่น้องเออสุกแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้องพี่น้องผัดเป็ดกบใบโหระพาพี่น้องสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวก้าก้าพี่น้องอ่ะมากินกับบ่าวทิศพี่น้อง ไป ก่อนพี่น้องร้อยกัน กินกับปัดไอ้นู่นพี่น้อง กินกับปักไอ้ผักกาดดองกับไข่พี่น้องเอออ่ะ ร้อยพี่น้องปักนอกบัดนี้ก็ยังลุเนียงต่อพี่น้อง ไม่ได้เอามาดับไม่ด้วยๆพี่น้องในตู้เย็นปัก อ่ะร้อยนัดพี่น้องมากินกับบ่าวทิศมา แบบนี้เลยพี่น้องลองทำนี้เลย เอาเอาที่เจอมานะพี่น้องนะ ว่า ไป ไปประกาศดองไหมน้อง ว่า เงาอย่างเราพี่น้อง สุดเลยพี่น้อง กล้าก้าพี่น้องเลย ครับพี่น้อง บัดนี้ปิดคลิปก่อนนะพี่น้องนะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อย่างแม่งขอพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบัดนี้ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บัดนี้กันนะเผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง แหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูได้มากว่าปีกว่าน้องลาวพี่น้องรอบจุ่มนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องจัดเจ๊ไปเด่นปูนพี่น้อง